บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อบ้านสวนกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่27พฤศจิกายน2567ของพ่อบ้านสวนเข่าตรงๆพี่น้อง ส่วนมากของพ่อบ้านสวนขั้นเข่าก็คือเข่าตรงๆลาวพัฒนามือโอ้บ่แมนตัวนี้ อันนี้บ่แมนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่แมนอันนี้บ่แมน อันนี้ของเก่าตัวนี้ แสดงว่ายิบผิด ลาวพัฒนามันออก62เนาะเมื่อคืนนี้เนาะ วันนี้เด้ นี่เด้ของใหม่ นี่ของใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลาวพัฒนามันคือมันออก162เลย กับ71เนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าถอยไม่เดินน้ำไม่จะกันเถา ตั้งผลยังไรอยู่
ของพ่อบันสวนนี่คือเขา62ตรงๆ8คู่แต่เพิ่นบ่มีตัวเน้นไหมพี่น้องของพ่อบันสวนส่วนมากขั้นเข่าก็คือเข่าตรงๆรอด ขั้นหลุดก็คือหลุดไปเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะ เลข3ตัว เลข3ตัวเป็น962อันนี้มันเป็น1เนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นหลักร้อยเป็น9อันนี้มันเป็น1 162ของพ่อบันสวนนี่962เลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ มั่วแน่เนาะพี่น้องเนาะมันแดดซอง อยู่กลางเดือน เมื่อนี้วันอังคาร มาหมองเก่าหมองเดิมป่ากล้วยให้เก่าพี่น้อง ที่เก่าที่เดิมป่ากล้วย อ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน วันพุธ27 ลาวพัฒนา พ่อบ้านสวน เดี๋ยวค่อยเบิ่งเต็มเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างตัวไหนเนาะใช่เลย โอ้ 5 5 กับ 3วิ่งบนล่าง5 กับ 3วิ่งบนล่าง5 กับ 3พ่อเพิ่นเน้นให้ หาได้พี่น้องเด้อ เด่น 5รอง 3ส่วนจับคู่ คือเก่าเหรอพี่น้องส่วนจับคู่8คู่คือเก่า31 32 37 39ตัวใหญ่หรอกเนาะพี่น้องเนาะ31 32 37 39 52 54 57 59แล้วพี่น้อง มีตัวกัน มีตัวกันได้พี่น้องเด้อ ตัวกัน ตัวกันเขียนไว้ล่างอะไร55กันแค่ตัวเดียว55พี่น้อง ตัวกัน ตัวเดียว55ตัวกัน กันเบิ้ล55มาในเลข3ตัว งวดมันหนึ่งกับพวกเขาดอก เก้าหลักร้อย งวดนี้ก็ยังเก้าหลักร้อยอีก9 5 7 9 3 7ยังเป็นหลักร้อยคือเก่าอยู่เก่า เก่ายังหลักร้อยคือเก่า มาเบิ่งตัวเน้นบาดงวดมื้อนึงเพิ่นบ่เน้นให้ เพิ่นฟ้าวที่ตาป่านยังเขียนใส่ไม้ฝาเสลาเพิ่น มาเบิ่งตัวเน้น37 57 59พ่อเพิ่นเน้นให้3คู่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นเน้นให้3คู่ เนาะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาพอบันสวนมัน พุธ27 พฤศจิกายน 2567วิ่งหากับ3เน้นหาร่อง3 31 32 37 39 25เอ้ย52 54 57 59กันเบิ้ล55 ส่วนตัวเน้นคือ37 57 59 3คู่เลข3ตัวนี่957 937ได้พี่น้องนะ พี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็ไปพิจารณาเบิ่งกันบ่มักเข้ากับพาน นี่ลายมือของพ่อเพิ่น มืดก็มืด โทรศัพท์มืดบ่เห็นหรอกพี่น้องเอาแคปหน้าจอตัวง่ายๆเนี่ย เอาขอบคุณพ่อบรรสวนในหลายครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุขสุขคนเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม